เชื่อไหมคะว่าสายไหมฟูๆหอมๆสีสันสวยงามแบบนี้ คุณทำเองได้ง่ายนิดเดียว ซีเอ็ด Book Center ชวนคุณมาสร้างความสุขสนุกสนานในครอบครัว ด้วยเครื่องทำสายไหม Pink Bunny เครื่องทำสายไหมมาตรฐานยุโรป ปลอดภัยและทนทานต่อการใช้งาน ขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวก สามารถทำสายไหมได้ด้วยน้ำตาลก้อน น้ำตาลสีหรือลูกอมบด ใช้งานง่ายเพียงกดปุ่มเครื่องก็จะทำความร้อนเป่าให้น้ำตาลเป็นสายไหมในเวลาเพียงไม่กี่นาที สร้างความสุขสนุกกันได้ง่ายๆ เพียงซื้อสินค้าที่ร้าน ซีเอ็ด Book Center ครบ สองร้อย บาท รับสิทธิ์แลกซื้อเครื่องทำสายไหมในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท จากราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาท มาเติมความหวานใส่สีสันให้กับชีวิตด้วยเครื่องทำสายไหม Pink Bunny กันได้แล้ว ที่ร้าน ซีเอ็ด Book Center ทุกสาขา